สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ BYD M6 รุ่นปี 2026 รถ MPV พลังงานไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในตลาดเอเชียและเริ่มบุกตลาดโลก จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่การรวมเอาความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว ความทันสมัยของเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BYD M6 ยังคงเอกลักษณ์ของภาษาการออกแบบ Dragon Face ที่ให้ความรู้สึกสง่างามและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ช่องดักลมด้านล่างออกแบบเป็นแนวนอนเพิ่มความกว้างให้ตัวรถ ในส่วนด้านข้างเส้นสายเรียบง่ายแต่มีความโค้งมนที่ทำให้ตัวรถดูสมดุล ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วให้ภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้น ส่วนด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย LED แบบเชื่อมยาวที่กำลังเป็นเทรนด์ของรถยุคใหม่ ขนาดตัวถังของ BYD M6 มีความยาวประมาณ 4.9 เมตร กว้าง 1.85 เมตร และสูง 1.72 เมตร ระยะฐานล้อ 2.8 เมตร ซึ่งทำให้การจัดพื้นที่ภายในทำได้อย่างลงตัว และยังช่วยเพิ่มความมั่นคงเวลาขับทางไกล ต่อมาเรามาดูภายในห้องโดยสาร นี่คือจุดขายสำคัญเพราะ BYD M6 ออกแบบให้มีทั้งแบบ 6 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งเบาะนั่งกว้างและนุ่มโดยเฉพาะเบาะแถว 2 ที่เป็นแบบกัปตันซีทอ ปรับเอนได้หลายระดับพร้อมที่วางแขนและที่วางแก้ว ห้องโดยสารใช้โทนสีอ่อนที่ให้ความรู้สึกโปร่งและสะอาดตา วัสดุที่ใช้เป็น soft touch ในห่อลายจุดช่วยให้สัมผัสดูพรีเมียมมากขึ้น ตรงกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.8 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบนำทางการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และการอัปเดต OTA ผ่านเครือข่ายทำให้คุณได้ฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอด้านหน้าผู้ขับมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด 8.8 นิ้วพร้อมระบบ HUD ที่ฉายข้อมูลความเร็วและการนำทางขึ้นบนกระจกบังลม พื้นที่เก็บสัมภาระก็ไม่น้อยหน้าเพราะถ้าพับเบาะแถว 3 ลงจะได้ความจุสูงสุดประมาณ 580 ลิตรเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หลายใบ หรือจะพับทั้งแถว 2 และ 3 เพื่อขนของชิ้นยาวก็ทำได้สบาย พูดถึงสมรรถนะ BYD M6 มีให้เลือก 2 รุ่นหลัก รุ่น Standard Range ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 120 กิโลวัตต์ แรงบิด 310 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 58.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งประมาณ 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ รุ่น Extended Range มอเตอร์กำลังสูงขึ้นเป็น 150 กิโลวัตต์ แรงบิด 310 นิวตันเมตร เช่นเดิมแต่ใช้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นขนาด 71.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะทางได้สูงสุดราว 530 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในรุ่น Standard ใช้เวลาประมาณ 10.1 วินาที ส่วนรุ่น Extended เร็วขึ้นเหลือราว 8.6 วินาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถครอบครัวที่เน้นความนุ่มนวลมากกว่าความแรง การชาร์จรองรับทั้งแบบ AC และ DC Fast Charging ชาร์จ DC 115 กิโลวัตต์จาก 10%ถึง 80%ใช้เวลาประมาณ 40 นาที ชาร์จ AC 7 kW เต็มในราว 8 ชั่วโมงเหมาะสำหรับการชาร์จที่บ้านตอนกลางคืน BYD ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยใส่มาเต็มที่เช่นระบบควบคุมความเร็วแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนจุดอับสายตา BSM ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน LKA และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา การขับขี่จริงจากรีวิวต่างประเทศระบุว่า ช่วงล่างของ M6 เซ็ตมานุ่มและซับแรงสะเทือนได้ดีแม้เจอถนนขรุขระ เสียงรบกวนในห้องโดยสารต่ำเนื่องจากใช้ฉนวนกันเสียงรอบคัน การตอบสนองคันเร่งนุ่มนวลทำให้เหมาะกับการเดินทางยาวๆที่ไม่เหนื่อยเกินไป สรุป BYD M6 2026 คือ MPV ไฟฟ้าที่ให้ทั้งความสบายความเงียบเทคโนโลยีครบระยะทางวิ่งไกลและมีราคาที่คุ้มค่ากว่าหลายคู่แข่งในตลาด หากคุณมองหารถครอบครัวไฟฟ้าสำหรับอนาคต นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม